สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้
วันนี้ นาจะเก็ตปอดกันเคยลองดูนะคะ
คอยรอดูนะครับ โอ้โหโอ้โห วันนี้น้องภูคินจะมาเล่น
ชม
Surfskate อีกแล้วนะครับ
อันนี้มันคือสเก็ตบอร์ด
อันนี้คือสเก็ตบอร์ด
อันนี้นะคะสมวิ่ง อันนี้ครับอันนี้ไม่สูงวิ่งแต่มันยื่น
มันลื่นอันไหนลื่นกว่ากันครับลูก
อันนี้
ฮะอันไหนลื่นกว่ากันสเก็ตบอร์ดกับ Surfskate อันไหนลื่นครับ หรอ Surfskate หรือเปล่า
เซิร์ฟสเก็ตใช่
เด็กๆเล่นนะคะต้องอยู่ในความดูแลของใครครับ ฮะอยู่ในความดูแลของใคร ของผู้ปกครองใช่ไหมครับ ใช่ครับ จักรยานทรงตัวครับไหนน้องภูคินโชว์ให้ดูสิ
จักรยานเรียนไป
จักรยานบิ๊กไบค์เหรอ
ขยะเรียน จักรยานเรียนไป
อ๋อตอนนี้น้องภูคินอายุเท่าไหร่
อายุ93
อายุ93อายุ93เหรออายุ3ขวบกว่าครับ
จักรยานเรียนไป
ครับผม
จักรยานเรียนไปอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ปัน ตัวนี้จะช่วยในการทรงตัวของน้องๆนะคะจักรยาน
อันนี้คือสเก็ตบอร์ดนะคะ
ครับ น้องภูคินชอบอันไหนมากที่สุดครับ
ชอบอันนี้
ชอบอันนี้เหรอชอบจักรยานอันนี้เหรอครับ
ค่ะชิม
ลองดูนะครับ น้องภูคินมาบอกหน่อยทำไมน้องภูคินถึงชอบจักรยานนะครับลูก
อันนี้คือของแม่
อันนี้ของแม่
ของแม่
ครับของแม่เหรอ สีอะไรอ่ะ
ของแม่ ของแม่อ่ะแม่
ครับผมอ่ะ ไม่เล่นเซิร์ฟแล้วเหรอ
มาเรียนเซิร์ฟแล้ว
ปั่นจักรยานอีกจักรยานสีอะไรน่ะ
แม่
ครับ
อันนี้เป็นเซิร์ฟ
เป็นเซิร์ฟอะไร
ให้สเก็ตบอร์ดไปกับแขนชี
อ๋ออย่างนั้นเลย
ให้สเก็ตบอร์ดแขนชีนะ
ครับผมลูกวิ่งไปเลย
1 2
สองสาม
3
แม่ว่าน้องภูคินต้องไปตรงนู้นหรือเปล่า ต้องไปตรงไหนอ่ะให้มันไปได้อ่ะ
แม่มันไปได้แล้ว
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย <laughs> มันไปได้แล้วสนุก ที่จริงต้องใส่เครื่องป้องกันนะคะแต่ของน้องภูคินซื้อมามันหลวม ก็เดี๋ยวแม่จะหาซื้อให้ใหม่โอเคไหมครับ ค่อยๆค่อยๆ ของรกเต็มบ้านเลย อ่ะปั่นมาลูกปั่นมา อันนี้ฝึกกี่วันนะได้เนี่ยจักรยานเนี่ย อันนี้ฝึกปั่นนะคะ2 วันปั่นได้แล้ว
อันนี้มันคื
คืออะไรครับ
อของแม่
ไม่ใช่ ภูคินชอบคันไหนเนี่ยจักรยาน2 คันเนี่ย
อันนี้
ของเด็กเบบี
ของเบบีมันเปื้อน
มันเปื้อนแม่ยังไม่ได้เช็ดนะ เดินไปเดินมา เดินมาก็เดินไป มาแล้วเล่นตรงนี้ วันนี้นะคะ หลังจากเมื่อวานเนาะน้องภูคินทำชนบ่อยนะคะ แม่ก็เลยติด กันกระแทกยางกันกระแทกเรียบร้อย2 ด้านแน่ ป้องกันเลยตัวนี้นะคะไม่ต้องใช้กาวเนาะ
อันนี้คืออะไร
เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ยัดเลยจะได้ไม่เป็นคราบป้องกันได้นะคะ ใช่ไหมคะภูคิน
คุณคินก็ไป
คินนั่งแบบนี้เดี๋ยวไอ้นี่นะลูกภูคินต้องนั่งตรงกลางๆครับ
แม่
ครับ
นั่งโชว์เหมือน
ภูคินนั่งเลย อ่ะภูคินเอาไปใหม่แล้วอีกรอบนึงแล้ว
ตอนนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณคิน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ให้คุณคินด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้ภูคินด้วยครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนครับ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสิลูก
เดินไปใหม่คลิปหน้านะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูคินด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ